จูจี้พามาดูบรรยากาศสี่ดรุณี เส้นทาง Haizigou ในวันที่หิมะตกกัน เดี๋ยวจูจี้แปะราคาแล้วก็วันเวลาเปิดปิดไว้ท้ายคลิปนะคะ ที่ Haizigou เนี่ยเขาจะมีน้องจามรีแล้วก็สัตว์ป่าอื่นๆ ให้เราได้เจอตลอดทางเลย เส้นทางนี้นะคะ ยาวประมาณ สิบเก้าจุดสอง กิโลเมตร ซึ่งเราก็จะเจอคนที่มาเดินถามเราว่าฉีหมาหรือว่าจะขึ้นมาไหมก่อนที่จะขึ้นมาค่ะ จูจี้รู้สึกว่าพอหิมะตกเนี่ยบรรยากาศมันก็เลยค่อนข้างโรแมนติกมากๆ จูจี้ก็เลยเลือกที่จะเดินขึ้นไปแทน จุดที่จูจี้ไปถึงนะคะ ก็คือเป็นด้านบนที่สิ้นสุดทางไม้ ได้ชมวิวไปสักแป๊บนึงเนี่ยหิมะก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้นะคะจูจี้ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะเดินลงกลับมาแทนดีกว่า เพราะว่าทางเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลื่นแล้ว ระหว่างทางนะคะจูจี้ก็เลยขออยู่แบบพักแล้วก็เติมออกซิเจนก่อนบวกกับเริ่มหิวแล้วด้วยนะคะจูจี้ก็เลยกินขนมที่เตรียมมา แต่ถ้าใครไม่ได้เตรียมมานะคะ ด้านบนเนี่ยเขามีออกซิเจนขาย รวมถึงมีน้ำดื่มแล้วก็ห้องน้ำให้ด้วยนะคะอ๋อแล้วเขาก็มีถังขยะตลอดทางเลย เป็นถังขยะที่อยู่ในวิวที่สวยมากๆ ถ้าใครอยากมานะคะ ก็สามารถขึ้นมาซื้อตั๋วได้ที่ด้านบนเลยค่ะ ราคาตั๋วนะคะจะอยู่ที่ หกสิบ หยวน แล้วก็แค่แสดงพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็สแกนจ่าย ส่วนค่ามานะคะจะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ หยวนขึ้นไป ก็คือแล้วแต่เส้นทางที่เราเลือกเลย เวลาสังเกตทางขึ้นนะคะ เขาจะมีป้ายเขียนว่า Haizigou อยู่ แล้วก็ทางขึ้นเนี่ยเขาจะเป็นบันไดไม้ จะอยู่มุมขวาสุดเลยค่ะ ส่วนลิงก์ของพิกัด จี พี เอส เนี่ยเดี๋ยวจูจี้แปะไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ